ในหัวข้อที่ว่าสงครามโลกครั้งใหม่สรุปยูเครนกับรัสเซียแบบเข้าใจง่ายๆ ก็อย่างที่ว่าอยากจะอธิบายความขัดแย้งอันรุนแรงของสองชาติเพื่อนบ้านอาจจะกลายเป็นชนวนเหตุสำคัญที่กลายเป็นสงครามโลกจุดเริ่มต้นมันคืออะไร แล้วทำไมรัสเซียกับยูเครนกำลังจะทำสงครามกัน โดยเรามาเริ่มกันเลยว่ายูเครนนั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียมาก่อนตั้งแต่ในปี 1917 เมื่อราชวงศ์โรมานอฟได้หมดอำนาจกลุ่มชาตินิยมของยูเครนจึงขอแยกตัวออกไปเป็นประเทศโดยมีเยอรมนีนั้นหนุนหลัง แต่พอเยอรมนีนั้นแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้ว พร้อมทั้งมีการก่อตั้งสหภาพโซเวียตยูเครนจึงถูกรวมอยู่ในโซเวียตและก็ได้สถาปนาเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมยูเครน แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญได้เกิดขึ้นในปี 1991 เมื่อสหภาพโซเวียตนั้นล่มสลาย แต่ละประเทศได้แยกกันไปมีเอกราชของตัวเองและยูเครนก็เป็นหนึ่งในนั้นอย่างไรก็ตามโรงงานจัดเก็บอาวุธนิวเคลียร์ของโซเวียตนั้นได้ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ประเทศยูเครน มันก็แปลว่าหัวรบนิวเคลียร์ทั้งหมดจำนวน 1,249 หัว จึงตกเป็นกรรมสิทธิ์ของยูเครนไปโดยปริยาย และการที่มีหัวรบนิวเคลียร์อยู่ในมือนั้น มันก็เป็นเครื่องที่การันตีความปลอดภัยของยูเครนว่าจะไม่ปล่อยให้เพื่อนบ้านอย่างรัสเซียเข้ามารุกรานได้ แต่อย่างไรก็ตามสังคมโลกก็ไม่สบายใจนัก เพราะว่าถ้าวันดีคืนดีนั้นยูเครนนั้นเกิดโมโหขึ้นมาเมื่อไหร่ก็อาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ในทางที่ผิดก็เป็นไปได้ เช่นไปใช้ถล่มใส่ประเทศอื่น ดังนั้นจึงต้องการให้ยูเครนทำการกำจัดหัวรบนิวเคลียร์ให้หมดไปด้วย และในวันที่ 5 ธันวาคม ปี คศ 1994 ยูเครน รัสเซีย สหราชอาณาจักร และสหรัฐอเมริกา ก็ได้ร่วมเซ็นสนธิสัญญาร่วมกันในชื่อข้อตกลงบูดาเปสต์ว่ายูเครนนั้นจะกำจัดหัวรบทิ้งเพื่อเปลี่ยนตัวเองเป็น Non-Nuclear Weapon State ก็คือเป็นรัฐที่ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ก็เพื่อความมั่นคงของโลกใบนี้โดยสิ่งที่ยูเครนจะได้คืนมาก็คือเอกราชในการที่จะบริหารประเทศในข้อตกลงบูดาเปสต์ก็ได้ระบุว่าในเมื่อยูเครนยอมทำลายหัวรบนิวเคลียร์ทิ้งแล้วรัสเซียก็จะไม่สามารถใช้กำลังบุกรุกมาแทรกแซงได้อีก แต่ถ้าหากมองในมุมหนึ่งนี่ก็จะเป็นการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนของยูเครนในประชาคมโลกว่าจะไม่สนับสนุนในการทำสงครามเศรษฐกิจต่างๆ ก็จะได้เดินหน้าไปข้างหน้าได้อย่างไรก็ตาม ในเรื่องของประชาชนชาวยูเครนบางส่วนก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นทางเลือกที่ผิดพลาด เพราะว่ามันก็ไม่มีใครรู้ว่ารัสเซียจะรักษาสัญญาเหล่านี้จริงไหม ในเรื่องว่าถ้าเก็บนิวเคลียร์ไว้ก็อาจจะเป็นเครื่องมือในการป้องกันไม่ให้ Russia เข้ามารุกรานได้ง่ายๆ และทิศทางทางการเมืองของประชาชนในยูเครนในช่วงนั้นก็ได้แบ่งเป็น2ฝ่าย ก็คือว่าฝ่ายหนึ่งมองว่ายูเครนควรเป็นเอกราชที่เติบโตด้วยตัวเองอย่างค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็อีกฝ่ายก็คือฝ่ายที่สนับสนุนโปร Russia คือมองว่ายูเครนนั้นกับ Russia ก็มีวัฒนธรรมที่ร่วมกันอยู่เยอะแล้ว ดังนั้นควรจะมี Russia ที่เป็นพี่ใหญ่ที่คอยสนับสนุนในเรื่องเงินทุนและการต่อรองในสังคมโลกใบนี้ และแล้วต่อมาก็เกิดจุดเปลี่ยนสำคัญในปีค.ศ. 2013 เมื่อทาง EU หรือสหภาพยุโรปได้เสนอเงื่อนไขให้ประเทศยูเครนเข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกของ EU ซึ่งถ้าทางยูเครนนั้นตอบตกลงประชาชนก็จะสามารถเคลื่อนย้ายไปทั่วยุโรปได้อย่างอิสระ แล้วก็สินค้าของยูเครนที่เคยโดนมีข้อจำกัดในด้านภาษีก็สามารถเข้าไปวางจำหน่ายในประเทศอื่นๆใน EU ได้โดยไม่โดนกำแพงภาษีด้วย ซึ่งมันจะทำให้เศรษฐกิจของยูเครนนั้นเติบโตได้อย่างดีมาก แต่อย่างไรก็ตามทางฝั่งของ Russia เองก็ไม่ต้องการให้ยูเครนเข้าไปรวมตัวกับ EU ก็คือไปร่วมกับสหภาพยุโรป เพราะว่า Russia นั้นมีกลุ่มเศรษฐกิจของตัวเองอยู่ที่มีชื่อว่า EAEU ชื่อว่า Eurasia Economic Union และก็ต้องการให้ยูเครนนั้นอยู่ใน EAEU ต่อไป โดยที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจของประธานาธิบดีปูตินของ Russia ได้แนะนำว่าการเป็นส่วนหนึ่งของ EU ก็จะเป็นการฆ่าตัวตายทางเศรษฐกิจของยูเครนด้วยกัน สุดท้ายในปี 2014 ทางวิกเตอร์ ยานูโควิช ซึ่งเป็นประธานาธิบดีของยูเครนที่โดนสื่อทั้งหลายมองว่าเป็นสายโปร Russia คือสายที่สนับสนุน Russia ได้ตัดสินใจล้มข้อเสนอของ EU แล้วก็เลือกที่จะจงรักภักดีกับ Russia ต่อ พร้อมกันทั้งรับเงินสนับสนุน 15,000 ล้านดอลลาร์จาก Russia ซึ่งจุดนี้ทำให้ประชาชนยูเครนนั้นเดือดดาลโมโห มันก็เหมือนผู้นำประเทศเอายูเครนไปขายให้ Russia แทนที่จะเข้าร่วมกับ EU ที่ทำให้เศรษฐกิจนั้นเดินหน้าไปได้ โดยทางวิตาลีคริชโกซึ่งเป็นแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทก็เป็นขวัญใจของชาวยูเครนเขาได้วันนี้รัฐบาลได้ขโมยความฝันของพวกเรา ความฝันที่จะได้ใช้ชีวิตในประเทศที่ปกติสุข และอย่างที่ว่า จากเรื่องนี้มันก็ทำให้ประชาชนของยูเครนนั้นรวมตัวกันประท้วงไปทั่วประเทศในชื่อปฏิบัติการการประท้วงว่าการปฏิวัติยูโรไมดันซึ่งเป็นการที่ต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดจนรัฐบาลสั่งใช้กำลังสลายการชุมนุมจนก่อให้เกิดเหตุการณ์บานปลายสุดท้ายประธานาธิบดียานูโควิชก็ไม่สามารถอยู่ไม่ได้จนวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2014 เขาก็โดนสภาของยูเครนนั้นขับออกจากตำแหน่ง impeachment ก่อนที่จะลี้ภัยหนีไปอยู่ที่รัสเซียแต่เจ้าตัวก็ได้บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เหมือนเขาโดนฝ่ายอื่นลอบทำรัฐประหารและเมื่อฝั่งยูเครนได้แสดงเจตจำนงว่าจะไม่อยู่ฝั่งเดียวกับรัสเซียเพียง1วันหลังจากที่ยานูโควิชโดนไล่ออกจากตำแหน่งรัสเซียก็ตอบโต้โดยการยึดแผ่นดินได้ยึดแผ่นดินของยูเครนที่ชื่อว่า Crimea มาเป็นของตัวเองโดยวลาดิมีร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียได้กล่าวว่าเราจะเริ่มกระบวนการเอา Crimea กลับคืนมาให้รัสเซียอีกครั้งหนึ่งและเรื่องนี้สำหรับ Crimea ซึ่งเป็นคาบสมุทรเพนินซูล่าที่อยู่ในทะเลแบล็กซีมีเขตดินแดนที่ติดกับยูเครนและก็ไม่ได้ติดกับรัสเซียอย่างไรก็ตามในประวัติศาสตร์ Crimea ได้เคยเป็นดินแดนของรัสเซียมาก่อนแต่ในปี 1954 นิกิตา ครุชเชฟซึ่งเป็นผู้นำของสหภาพโซเวียตได้ตัดสินใจมอบ Crimea ให้กับยูเครนโดยได้ให้เหตุผลว่าเป็นสัญลักษณ์ในการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องของชาวยูเครนและชาวรัสเซียด้วยกันโดยในเชิงเศรษฐกิจการค้าใดๆของ Crimea ก็จะยกให้ยูเครนเป็นฝ่ายได้ผลประโยชน์โดยรัสเซียจะขอพื้นที่ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะวางกองทัพทหารเอาไว้ที่นั่นด้วยแต่ณเวลานั้นทั้งยูเครนและรัสเซียก็ต่างก็อยู่ในสภาพของสหภาพโซเวียตทั้งคู่ซึ่งการโอนย้าย Crimea ให้ยูเครนจึงยังไม่ได้เห็นความแตกต่างอะไรนักปัญหาก็คือหลังจากโซเวียตได้ล่มสลายยูเครนก็ได้แยกเป็นเอกราชคราวนี้ทาง Crimea ก็จึงกลายเป็นกรรมสิทธิ์ของยูเครนอย่างสมบูรณ์แบบซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขับไล่ประธานาธิบดียานูโควิชที่เป็นฝ่ายสนับสนุนรัสเซียทำให้รัสเซียได้ตอบโต้ด้วยการยึด Crimea พร้อมทั้งจัดการเลือกตั้งทันทีในเวลาไม่ถึง1เดือนเพื่อถามว่าประชาชน Crimea จะเลือกอยู่ยูเครนต่อหรือเลือกที่จะย้ายไปอยู่รัสเซียผลโหวตก็ได้ปรากฏว่าฝั่งรัสเซียชนะด้วยคะแนนโหวต 96.77% ซึ่งในมุมของวลาดิมีร์ปูตินนั่นคือการปลดปล่อยชาว Crimea ให้มาอยู่กับประเทศที่อยากอยู่จริงๆแต่แล้วในมุมมองของชาติอื่นมันคือวิธีที่รัสเซียได้ทำการยึดพื้นที่ของประเทศอื่น annexation ก็จริงอยู่ว่าในประวัติศาสตร์ของ Crimea เคยเป็นของรัสเซียมาก่อนและผู้คนก็ยังมีความผูกพันกับรัสเซียแต่แล้วในทางกฎหมายมันคือแผ่นดินของยูเครนในปีตั้งแต่ปี 1954 แล้วคุณก็จะเอากองทหารไปยึดแล้วไปเปิดให้ทำการโหวตแบบนี้ในสายตาของชาติในโลกอื่นก็มองว่าเป็นการแทรกแซงอธิปไตยกันตรงๆ ดังนั้นสังคมโลกใบนี้ก็ได้ตอบโต้ Russia โดยการแบนออกจากกลุ่ม G8 ที่เป็นการประชุมของผู้นำชาติมหาอำนาจโลก ซึ่งมีแคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี ญี่ปุ่น สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา และ Russia ซึ่งเมื่อ Russia โดนขับออกไปจึงเหลือเป็นแค่กลุ่ม G7 จนถึงปัจจุบัน และความขัดแย้งของสองประเทศนี้ก็รุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีการการันตีในความปลอดภัยของคน Russia ในยูเครน ถ้าเข้าไปอยู่ในยูเครน ความปลอดภัยของคนยูเครน ถ้าเข้าไปอยู่ใน Russia ก็จะไม่มีการการันตี นั่นแหละก็จะส่งผลให้ทางสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปยูฟ่าก็จึงได้ออกกฎว่าสโมสรของสองชาตินี้จะไม่มีการจับสลากให้เจอกัน แล้วก็ในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกและแม้แต่ในฟุตบอลโลกกับฟุตบอลยูโรในรอบคัดเลือกเพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับประเทศยูเครนนั้นก็มีพรมแดนทางฝั่งตะวันตกนั้นได้ติดกับโปแลนด์ สโลวาเกีย โรมาเนีย และฮังการี ซึ่งเป็นชาติที่อยู่ใน EU แล้ว ดังนั้นจึงจะมีความใกล้ชิดกับฝั่งยุโรปและสหรัฐอเมริกาฝั่งตะวันตกก็จะมีความรู้สึกที่ต่อต้าน Russia อย่างไรก็ตามประเทศทางฝั่งตะวันออกที่มีพรมแดนติดกับ Russia นั้นประชากรส่วนมากมักมีล้วนมีเชื้อสาย Russia มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาร่วมกัน แล้วก็ผูกพันกับ Russia มาอย่างยาวนาน ดังนั้นในฝั่งนี้ฝั่งตะวันออกจึงต้องการที่จะผนวกเป็นส่วนหนึ่งของ Russia มากกว่า ซึ่งฝั่งทางตะวันออกสุดของยูเครนจะเรียกว่าแคว้นดอนบาส ในแคว้นแบ่งเป็น2จังหวัดใหญ่คือลูฮันส์และก็โดเนส โดยแม้ในทางทฤษฎี2จังหวัดนี้จะเป็นของยูเครน แต่ในทางปฏิบัติก็เป็นเขตที่มีคนที่มีเชื้อสาย Russia อาศัยอยู่มาก ซึ่งเมื่อเห็น Crimea ไปอยู่กับ Russia ได้ มันจึงก่อให้เกิดกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดน Separatist เพื่อที่จะขอแยก2จังหวัดนี้ไปตั้งตัวเป็นประเทศตัวเอง ซึ่งกลุ่มแบ่งแยกดินแดนของจังหวัดโดเนสต้องการแยกออกมาเป็นประเทศใหม่ที่ชื่อว่าสาธารณรัฐประชาชนโดเนส DPR ส่วนของจังหวัดลูฮันสก์ก็ต้องการแยกออกมาในชื่อของสาธารณรัฐประชาชนลูฮันสก์ LPR โดยทางสื่อข่าวก็ได้รายงานตรงกันว่า Russia ให้การสนับสนุน2กลุ่มแบ่งแยกดินแดนนี้อยู่เบื้องหลัง แล้วก็เหตุการณ์ใหญ่ที่ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า Russia มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คือเมื่อเกิดสายเรื่องราวของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ MH17 ที่ได้บินผ่านเขตพรมแดนของยูเครนนั้นถูกมิสไซล์ได้ยิงตกจนทำให้มีคนตายไป 198 คน และการสืบสวนจากนานาชาติก็ได้บอกว่ามิสไซล์นั้นถูกยิงจากฐานทัพของรัสเซีย แต่ข่าวก็ได้บอกว่าทางมอสโกรัสเซียได้ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็เรื่องราวก็ได้ยุติความรุนแรงลงชั่วคราวในวันที่ 19 กันยายน ปีคศ 2014 เมื่อยูเครนและรัสเซียได้ และก็หัวหน้ากลุ่มกบฏได้ทำข้อตกลงสันติภาพที่ชื่อว่า Minsk Protocol คือให้หยุดยิงทันที และต่างฝ่ายต้องถอนอาวุธหนักห่างกันด้วยรัศมีถึง 15 กิโลเมตร แต่อย่างว่าข้อตกลงสันติภาพในรอบแรกก็ยังไม่ช่วยในการหยุดยิงได้อย่างจริงจังเท่าไหร่ สุดท้ายฝรั่งเศสกับเยอรมนีก็ต้องเข้ามาเป็นคนกลางให้ทั้งสองฝ่าย ได้ทำข้อตกลงฉบับใหม่ก็คือ Minsk II ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปีคศ 2015 ซึ่งแม้ว่าสงครามใหญ่จะยุติลง แต่ก็ยังมีการสู้รบประปรายอย่างต่อเนื่องจนมีคนตายนับร้อยอยู่ดี แล้วก็ในแง่ของการปกครองข้อตกลง Minsk II ได้บีบให้ยูเครนต้องยอมโอนอ่อนเพื่อให้เกิดความสงบ โดยได้อนุญาตให้ฝ่ายแบ่งแยกดินแดนได้จัดการเลือกตั้งขึ้นมาเองที่จังหวัดลูฮันสก์และก็โดเนตสก์พร้อมให้ตั้งศาลและตำรวจของตัวเองด้วยแม้ในทางทฤษฎียังเป็นพรมแดนของยูเครนอยู่ก็ตาม ต่อมาสถานการณ์ในทางทิศตะวันออกของยูเครนก็ยังคงไม่สงบสุขในส่วนของแหลม Crimea ก็มีเรื่องราวดราม่าเมื่อรัสเซียได้สร้างสะพาน Crimea Crimean Bridge ขึ้นในปี 2018 ซึ่งนี่ก็คือสะพานขนาดใหญ่ที่มีทั้งถนนและทางรถไฟสำหรับข้ามช่องแคบเคิร์ชซึ่งได้เชื่อมต่อดินแดนระหว่าง Crimea กับประเทศรัสเซีย กล่าวคือเมื่อก่อนรัสเซียไม่มีพรมแดนติดต่อกับ Crimea แต่การสร้างสะพานเชื่อมกันแบบนี้ทำให้เท่ากับแสดงความเป็นเจ้าของอย่างสมบูรณ์แล้วก็ไม่ใช่แค่ประเด็นสะพานไครเมียน แต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังมีข้อพิพาทในเรื่องการบุกรุกน่านน้ำในทะเลแบล็กซีกันอย่างต่อเนื่อง และจุดนี้ทำให้ยูเครนเป็นรองรัสเซียอย่างมากคือในเรื่องของกำลังทหาร ซึ่งยูเครนมีทหารอยู่ 200,900 นาย ส่วนรัสเซียมีมากกว่า 900,000 นาย เช่นเดียวกับอาวุธหนักเช่นรถถังที่ยูเครนนั้นมี 2,596 คัน ส่วนรัสเซียก็มีมากถึง 12,420 คัน คือถ้าว่าคิดว่าได้เข้าสู่สงครามหรือต้องมีการปะทะรบกันจริงๆ ยูเครนก็ไม่มีเหลี่ยมหรือหนทางใดๆที่จะชนะรัสเซียได้เลย โดยว่าในปี 2019 ก็ได้เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเมื่อวโลดิเมียร์ ซีเลนสกี้ก็ถูกเลือกเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของยูเครนด้วยคะแนนเสียงที่ถล่มทลาย 53.22% และเขาก็ได้แสดงตัวอย่างชัดเจนว่าได้ต่อต้านการรุกคืบของรัสเซียในภาคตะวันออกของประเทศด้วย รวมไปถึงการมีแผนที่จะพายูเครนเข้าไปเป็นสมาชิกใหม่ของนาโตเช่นกัน ในคำว่านาโตนี้ก็ย่อมาจากชื่อเต็มคือองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ โดยเป็นพันธมิตรทางการทหารของชาติใหญ่ๆ ก็เช่นสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักรฝรั่งเศส แคนาดา สเปน และอื่นๆ อีกหลายประเทศ โดยองค์กรนี้มีข้อตกลงที่สำคัญว่าหากชาติพันธมิตรใดโดนศัตรูโจมตี ก็จะถือว่าเป็นการโจมตีชาติสมาชิกทั้งหมด กล่าวคือว่าถ้ายูเครนเป็นสมาชิกนาโต้ได้แล้วเกิดว่ารัสเซียบุกมาโจมตีคราวนี้ก็จะไม่ได้เป็นการสู้1ต่อ1อีกแล้ว แต่จะเป็นการปะทะกับชาติอื่นๆในนาโต้รวมไปถึงสหรัฐอเมริกาด้วย จริงๆแล้วทางนาโต้ก็ยังไม่เคยส่งจดหมายเชิญยูเครนเข้าเป็นสมาชิกเลยด้วยซ้ำ แต่ทางวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซียต้องการเบรกทุกอย่างเอาไว้เพียงแค่นี้โดยอเล็กเซ มาคาคิน ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ทางการเมืองได้กล่าวว่า โดยเขาบอกว่าถ้าหากไม่แก้ไขในเรื่องความสัมพันธ์ความมั่นคงตั้งแต่วันนี้ยูเครนก็จะกลายเป็นสมาชิกของนาโตในช่วง 10-15 ปีข้างหน้านี้ ต่อมาประธานาธิบดีปูตินก็ได้กล่าวจุดยืนไปอย่างชัดเจนว่าจะไม่ยอมให้ยูเครนเข้าร่วมนาโตอย่างเด็ดขาด และต้องการคำยืนยันจากนาโตว่าจะไม่รับยูเครนเข้าไปเป็นชาติสมาชิกด้วย และก็ได้บอกว่าถ้ามีการยิงอาวุธทางอากาศจากดินแดนยูเครนมันก็จะบินมาถึงมอสโกของรัสเซียในระยะเวลา 7-10 นาทีเท่านั้น และถ้าหากเป็นอาวุธเหนือเสียงก็จะใช้เวลาแค่ 5 นาทีเท่านั้น เราก็ลองมาจินตนาการดูแล้วกันว่าเราจะทำอะไรได้ในสถานการณ์แบบนั้น ซึ่งปูตินได้กล่าวไว้ แล้วก็ปูตินก็ยังบอกว่ายูเครนแล้วเอาจริงๆก็ถูกสร้างโดยรัสเซียด้วยซ้ำยูเครนสมัยใหม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยรัสเซีย หรือพูดตรงๆคือบอลเชวิคอมมิวนิสต์หลังจากปีค.ศ. 1917 จากนั้นพวกเขาก็อยู่ภายใต้โซเวียตเป็น Soviet Union ดังนั้นเราจะเรียกว่ายูเครนของเลนินก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนัก โดยปูตินก็ยังบอกว่าคนรัสเซียกับคนยูเครนเปรียบเสมือนคนคนเดียวกันจะแบ่งแยกกันไม่ได้ มันก็มีคำยืนยันว่าสองประเทศนี้มีวัฒนธรรมภาษาและประวัติศาสตร์ร่วมกันอย่างใกล้ชิดเกินกว่าที่จะปล่อยไปสานสัมพันธ์กับฝั่งนาโต้ที่มีอเมริกาเป็นชาติสมาชิกอยู่ นอกจากนั้นยูเครนก็เป็นดินแดนที่เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญของรัสเซียสองประเทศมีพรมแดนติดกันมากกว่า 2,000 กิโลเมตร นอกจากนั้นก็ยังมีพื้นที่การวางแนวท่อก๊าซจากรัสเซียส่งตรงไปถึงสหภาพยุโรป ซึ่งเป็นหนึ่งใน การสร้างรายได้หลักของประเทศ นอกจากนั้นก็ยังมีประวัติศาสตร์ร่วมกันอย่างใกล้ชิด หากยูเครนนั้นเข้าไปอยู่กับฝั่งสหรัฐอเมริกาหรือกลุ่มนาโต้แล้วก็มองในแง่เศรษฐกิจและความมั่นคง ก็ถือว่ารัสเซียจะเสียเปรียบมากอย่างแน่นอน และต่อมาถ้าไม่ได้รับการรับรองจากนาโต้ว่าจะไม่รับยูเครนเป็นสมาชิก ก็นำมาสู่เหตุการณ์สำคัญโดยรัสเซียซึ่งในขณะนี้ก็ได้ส่งทหารราว 130,000 นายไปประชิดพรมแดนยูเครน แล้วก็ยังไม่นับทหารอีกมากกว่า 30,000 นายที่ได้ซ้อมรบอยู่ที่เมืองเบลารุสด้วย ที่ทหารเหล่านั้นพร้อมจะบุกเข้าไปทุกเมื่อเป็นการแสดงแสนยานุภาพว่าอะไรก็สามารถจะเกิดขึ้นได้ ต่อมาทางชาติตะวันตกจำนวนมากก็ไม่พอใจในการกระทำของรัสเซียกล่าวคือยูเครนเป็นประเทศที่อิสระมีความคิดเป็นของตัวเอง ซึ่งถ้ายูเครนอยากจะร่วมกับนาโต้หรือไม่ก็เป็นอธิปไตยของชาตินั้น รัสเซียจะสามารถไปแทรกแซงได้อย่างไร โดยทางเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรป ก็ได้บอกว่ายูเครนนั้นมีความตั้งใจที่จะกำหนดอนาคตของประเทศของตัวเอง แต่ทางรัสเซียก็ได้พยายามขัดขวาง ซึ่งมันทำให้เกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงถึงสุดขีดเมื่อรัสเซียได้เปิดหน้าแลกเต็มตัว โดยทางประธานาธิบดีปูตินได้ประกาศมอบอำนาจอธิปไตยให้แก่สาธารณรัฐประชาชนโดเนสและสาธารณรัฐประชาชนลูฮันส์โดยได้เตรียมยก2จังหวัดนี้เป็นประเทศทันที พร้อมทั้งเตรียมส่งความช่วยเหลือให้2จังหวัดนี้ตั้งตัวเป็นรัฐได้ โดยปูตินได้กล่าวว่าผมขอเรียกร้องให้ผู้มีอำนาจในเคียฟเลิกคิดที่จะสู้รบในพื้นที่ดังกล่าวโดยทันที จากนั้นปูตินก็ได้สั่งให้กองทัพทหารรัสเซียบุกเข้าไปในเขตจังหวัดโดเนสและลูฮันส์ซึ่งก็ได้ให้เหตุผลว่าเพื่อเข้าไปปกป้องสันติภาพจากการรุกรานของยูเครนนั่นเอง และทางฝั่งยูเครนก็ยอมไม่ได้กับเรื่องนี้เพราะว่าโดเนสและลูฮันส์ในทางทฤษฎีก็เป็นส่วนหนึ่งของยูเครนอยู่ และการที่รัสเซียทำแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากกับการบุกรุกดินแดนของยูเครนกันแบบตรงๆดื้อๆและทางดิมิโทร คูเลบาซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนก็ได้กล่าวว่าปูตินไม่ได้สนใจแค่ส่วนหนึ่งของยูเครนหรอก เขาไม่ได้สนใจที่จะรักษาสันติภาพอะไรทั้งนั้น ความคิดของเขาก็คือไม่ต้องการให้ยูเครนได้เป็นประเทศอย่างแท้จริงแค่นั้นเอง ซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้กำลังอยู่ในจุดที่ตึงเครียดถึงสุดขีดและก็อาจจะมีสงครามได้ทุกเมื่อ ในทางฝั่งรัสเซียก็อาจจะโจมตียูเครนโดยใช้เหตุผลว่าป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับสองรัฐใหม่ที่พวกเขาได้รับรองไปแล้ว ในขณะที่ฝั่งยูเครนเมื่อโดนแทรกแซงอำนาจอธิปไตยของตัวเอง มันก็ทำให้เกิดความอดทนนั้นสิ้นสุดลงก็อาจจะตอบโต้ด้วยความรุนแรงได้เช่นกัน ในขณะที่ท่าทีของต่างชาติของนานาชาติก็แตกต่างกันออกไป สหรัฐออสเตรเลีย ญี่ปุ่นก็ยังยืนยันว่าถ้ารัสเซียก่อความรุนแรงก็จะมีการแทรกแซงอย่างแน่นอน เช่นไประงับความร่วมมือทางเศรษฐกิจต่อกัน แต่อีกหนึ่งในชาติมหาอำนาจอย่างจีนในทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนที่ชื่อว่าหัวชุนหญิงได้กล่าวว่าการแทรกแซงไม่เคยเป็นการแก้ปัญหาที่ได้ผล จุดยืนของประเทศจีนคือต่อต้านการแทรกแซงจากชาติอื่น โดยทางดร.แจ็ค แวตลิงก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ NBC ว่าถ้าหากเกิดสงครามเริ่มขึ้นมาจริงๆ มันก็ไม่มีทางที่มันจะเป็นการสู้รบในวงแคบๆเหมือนตอนสงครามชิงเกาะฟอล์กแลนด์ มันจะเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 และมีความเสี่ยงที่จะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์กันด้วย โดยโลกเรายังไม่พร้อมที่จะรับความเสี่ยงแบบนั้นได้ ดังนั้นในเรื่องนี้ยังต้องจับตากันต่อไปว่าบทสรุปของการต่อสู้จะลงเอยอย่างไร ซึ่งชาติตะวันตกจะเข้ามาสนับสนุนกองกำลังให้ยูเครนหรือไม่ แม้จะยังไม่ได้เข้าร่วมกับนาโต้ก็ตาม ในขณะที่ทางรัสเซียจะกล้าเสี่ยงไหม ในเรื่องหากเริ่มการโจมตีแล้วจะโดนแบนจากชาติมหาอำนาจทั่วโลกอย่างไร แล้วก็ท้ายสุดนี้สำหรับทางประเทศไทยล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศได้เตรียมอพยพคนไทยในยูเครนถ้าหากเกิดกรณีฉุกเฉินแล้วก็ได้เปิดช่องทางให้ติดต่อเพื่ออัปเดตข่าวสารที่ Facebook ของสถานเอกอัครราชทูตไทยในโปแลนด์รวมถึงสายฮอตไลน์ที่สามารถติดต่อได้ 24 ชั่วโมง